ปิดท้ายกันนะครับข่าวดีของทาง
ครับ
Nation TV ที่เรากำลังจะยกระดับข่าวกีฬาถูกต้องเลยครับคุณบัณฑิตครับ <laughs> เรานะครับมีการจับมือร่วมกับบริษัท PV Intersport ทำรายการมวยครับ
ครับ
มวยไทยวิก 22 ครับ จะเริ่มออกอากาศเนี่ยทุกวันอาทิตย์เริ่ม 14 สิงหาคมนี้นะครับ โดยเป็นการร่วมมือกับไม่ว่าจะเป็นทางประธานการจัดการแข่งขันดรกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์
อืม
ก็ ด้านโปรโมเตอร์บริษัท PV Intersport จำกัดนะครับสจวิชิตอ่องละอ
ครับ
แล้วก็ที่เห็นก็นี่มี CEO ของเราด้วยคุณอดิศักดิ์ลิมปะรุ่งพัฒนากิจนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เนชั่นจะมีมวยไทย ออกอากาศทุกวันอาทิตย์บ่าย 3:45 ถึง 5 โมงเย็นเริ่ม
ครับ
14 สิงหาคมนี้เราจะเริ่มตั้งแต่มีการนั่งวิเคราะห์
อืม ครับ
มีการดูแมตช์ดูไฮไลท์ต่างๆนะครับ แล้วก็ ถ่ายทอดสดคู่รองแล้วก็คู่เอก
ครับ
โอ้ซึ่งแน่นอนว่าดุเด็ดเผ็ดมันนี่มวยเด็กนี่เป็นแค่ช่วงขั้นนะครับ
อา อา
คู่ไฮไลท์ของเรานี่มันแล้วก็สนุกแน่นอนครับ
ครับ
ขอขอบคุณ ทางเนชั่น บอร์ดเดตติ้งนะครับ ซึ่งมาร่วมกับบริษัทพีวีอินเตอร์สปอร์ต ได้จัด มวย ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับเพื่อได้อนุรักษ์มวยไทยอยู่คู่กับชาวไทยประเทศ แล้วก็ส่งเสริมเด็กและเยาวชน ให้มี ความรู้ความสามารถในด้านศิลปะมวยไทย แล้วก็จะต้านภัยยาเสพติดด้วย
ในการจัดครั้งนี้นะครับ ผมจะสรรหามวยไทยที่มีคุณภาพนะครับ หามวยที่เป็นที่นิยมของตลาดนะครับ ให้ชกแล้วให้สนุกนะครับ ให้แฟนมวยทั่วประเทศได้ชมมวยในศึกครั้งนี้
รูปแบบรายการก็จะมีเรื่องของการรายงานข่าวเกี่ยวกับวงการกีฬามวยไทยจากเวทีต่างๆ จากค่ายต่างๆนะครับ รวมทั้งไฮไลท์ของ การแข่งขันการชกมวยไทยที่เวทีมวยรังสิตแห่งนี้ แล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดในคู่เอกและก็คู่รองเอกนะครับของเวทีมวยรังสิตก็เป็นความร่วมมือที่ต้องขอขอบคุณทางสจวิชิตนะครับทาง PV Intersport ที่ให้ทาง Nation TV ได้เข้ามาทำงานร่วมกันเพื่อยกระดับกีฬามวยไทยให้เป็นที่ได้รับการยอมรับ
นี่คุณบัณฑิตก็เตรียมฟิตร่างกายนะครับ
<laughs>
ไม่แน่นะครับคุณบัณฑิตอาจจะต้องไปลงสนามด้วย
เออ ว่าผมไปชกไม่ไหวมั้งให้ผมอ่านข่าวดีแล้ว อย่าลืมนะครับ
<laughs> ครับ
เริ่ม 14 สิงหาคมนี้ตั้งแต่บ่าย 3:45 จนถึง 5 โมงเย็นทุกวันอาทิตย์ครับ
ครับ